จากปากมดดำลั่นถ้าพี่ม้าตบดาราน้องใหม่เพราะไม่ไปกินปูคือปัญญาอ่อนมาก จากกรณีที่หลังจากกรณีทนายตั้มได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยพร้อมระบุว่ามีดารานักแสดงรุ่นใหญ่รายหนึ่งตบหน้านักแสดงรุ่นน้องใหม่กลางห้างดังของประเทศเกาหลีใต้หลังปฏิเสธไม่ไปกินปูด้วย ทางด้านนักแสดงน้องใหม่จึงติดต่อตนผ่านอินสตาแกรมกรณีเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้น ล่าสุดทางด้านพิธีกรชื่อดังอย่างมดดำคชาภาเผยผ่านรายการแฉกับกรณีของม้าอรนภาตบดาราน้องใหม่เพราะไม่ไปกินปู เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากพี่มดดำกันเลยดีกว่าค่ะ
ฉันจะมีโอกาสคุยกับเพื่อนพี่ม้า
อืมเพื่อนสนิทพี่ม้าที่รู้เรื่อง
อืม
อ่ะกับพี่ตีกระเทียมน่ะอ่ะโอเคง่าย
อ่ะ
อืมอืม
ๆนางบอกว่าคือเหมือนประมาณไปไปกินสิอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยออกมาซัดคือ
อ่าตามสไตล์ตามสไตล์เขา
อันนี้ไม่แก้คือม้าเป็นคนที่มือปากปากมือถึง
อืม
อืมทำไมไม่ไปกินล่ะไปกินกับฉันสิอะไรประมาณนี้
แต่คนนี้คงโกรธแล้วตบจริง
อ่ะเขาไม่ไปกินปูจริงๆหรอ
ก็ไม่รู้
เหตุผลแค่นี้จริงๆหรอ
เขาบอกชวนครั้งที่สองเนาะตอนแรกเขาบอกครั้งแรกตีตัว
อืม
ตีแบบนี้
แต่ปรากฏว่าเด็กมันเจ็บไหมบอกเด็กมันเพิ่งทำหน้ามาเจ็บไหมล่ะ
อืม
แต่ตีหน้าก็เจ็บนะ
คือตีหน้าอย่างเงี้ยมันเจ็บอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
เพราะเพิ่งทำหน้ามา
เด็กมันก็เหวอ
อืม
เด็กมันก็เหวอ
เออ
ตอนแรกพี่ม้าก็บอกเออขอโทษนะจบแต่ปรากฏพ่อแม่เด็กอะไม่ยอม
อืม อื
เออ
ม
คือไปตีลูกเขาอะแล้วเด็กก็หมายถึงว่าเอ้าตัวเองจ่ายเงินไป
ครับ อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยี่สิบเก้า
อืม
พฤศจิกาเนี้ย
พฤศจิกายนเนี้ย เดินทางกลับมากัน
ค่ะ
ดูซิจะพูดว่ายังไงเพราะเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่
ครับ อืม คนพูดถึงกันเยอะ
ใหญ่โต
คนแชร์กันเยอะมาก
จนมีคนไปขุดประวัติประวัติบอกว่าพี่ม้ายังไงอะไรยังไง
อืม
อืม
นะฮะ หลายคนบอกอ่ะข่าวตอนนี้มันมีแค่นี้
อืม
แล้วก็ยังไม่รู้อะไรมากกว่านี้
แต่กฎหมายที่เกาหลีถ้าเกิดลงมือกันอ่ะ
ครับ แรงใช่ไหม
โทษแรงนะ
เขาบอกว่าไปเก็บกล่องวงจรปิดไปเก็บทุกอย่างมาหมดแล้ว
เออเพราะสังเกตคนเกาหลีเวลาทะเลาะกันเขาชอบเสียงดังๆแต่ไม่ตีกัน
อืม แต่ไม่ลงไม้ลงมือเพราะกฎหมายเขาเข้มงวด
ใช่เพราะเพราะถ้าใครลงมือก่อนคนนั้นก็โดนหนักเลยอืม
อื
ฮะ
ม
ต่อมาค่ะทางด้านม้าอรนภาดารานักแสดงและพิธีกรชื่อดัง ซึ่งเป็นบุคคลที่โดนชาวเน็ตโยงใส่เหตุการณ์ดังกล่าวได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับรายการทุบโต๊ะข่าวทางช่องอมรินทร์ว่าที่ทนายดังเขียนเกินไปอย่าใช้คำว่าตบดิฉันไม่มีอะไรจะพูดและไม่ใช่นักแสดงรุ่นใหญ่ไม่ใช่คนดังและมีชื่อเสียงอะไรทั้งหมดไม่ได้ใหญ่โตตามที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องดังกล่าวได้มีการปรับความเข้าใจไปจนจบแล้วไม่ได้มีอะไรคุยกันธรรมดาโดยในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้จะกลับมาชี้แจงแล้วล่าสุดทางด้านทนายตั้มก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโต้กลับว่าบอกปรับความเข้าใจแล้วเขาไม่ติดใจยังไงถึงไปจบที่แจ้งความบล็อกเบอร์บล็อกไลน์เปลี่ยนไฟบินย้ายโรงแรมหนี ติดตามเพจนี้กันให้ดีๆ บ่ายวันนี้ผมจะเปิดคลิปชวนกินปู ทั้งนี้นะคะทางด้านทนายตั้มเนี่ยก็ยังฝากถึงชาวเน็ตที่มีการแชร์ภาพนักแสดงที่เอี่ยวโยงว่าเป็นคนในข่าวดังกล่าวว่าสำหรับภาพหลุดเหยื่อกินปูที่ไปโผล่ในโซเชียลตั้งแต่เมื่อคืน ผมขอยืนยันว่าไม่ใช่น้องดาราท่านนั้นนะครับ น้องที่โดนเป็นดาราใหม่เพิ่งมีผลงานแค่เรื่องเดียว ยังไม่มีชื่อเสียงอะไรมาก ลูกความผมก็ไปสถานีตำรวจ เพื่อขอหลักฐานเป็นคลิปมา วันนี้เวลา ห้าโมงเย็นจะนำมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกัน งานนี้ก็ต้องบอกว่าก็ต้องรอทางด้านม้าอรนภาเนี่ยออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ต้องรอติดตามว่าทางด้านพี่ม้าอรนภาเนี่ยจะออกมาชี้แจงว่าอย่างไรกันบ้าง เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ยังไงก็ต้องรอติดตามดูวันนี้ค่ะ เมื่อทนายตั้มเนี่ยได้พูดมาแล้วว่า วันนี้ตอน ห้าโมงเย็นจะมีการปล่อยคลิปชวนกินปู ยังไงก็ต้องรอติดตามทางด้านทนายตั้มเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ